ว้าว
โอ้
โอเค This is four mix สวัสดีครับพวกเรา
โฟมิกสวัสดีครับ
four mix ครั
โฟมิกครับ
บ
ทีละคนไหมฮะทีละคนไหม
ได้ค่ะ สวัสดีครับนินจา โฟร์ มิกซ์ ครับ
โอ้ อ่ะทีนี้คุณสู้ยากแล้วแม็กก้าไหน
เอ้ย สวัสดีครับแม็กก้าโฟมิครับ
ไม่ไม่ไม่สู้หน่อยเหรอ
อ๋อ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เราไม่มีอะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวคุณแล้วครับ
ไม่ยากเลยครับ สวัสดีครับโฟล์คซอง
ส่ง
โฟร์ มิกซ์ ครับ
มือจะสู้ไหมครับ
สู้ไปแล้วสู้ไปแล้วเมื่อกี้
อ่ะสู้ไปแล้วอ่ะเหลือผมแล้วสวัสดีครับจอร์จ โฟร์ มิกซ์ ครับ สู้แม็กก้าไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเราอยู่เดียวกัน
อ่า
ก็วันนี้
ครับ
ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากที่ได้มางาน
อ่าใช่ใช่ใช่
POPNIVAL นะคะ เพราะว่าเป็นงานแบบซื้อบัตรเข้ามาดูอะไรเงี้ย ก็แบบขอบคุณทุกคนด้วยที่ซื้อบัตรเข้ามาดูเรา
อ่า
แล้วก็เพื่อนๆวงอื่นๆด้วยอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณที่มาเจอกันวันนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ เพราะ ใช่เพราะว่าวันนี้มีคนเห็นว่ามีคอนเสิร์ตเยอะมากๆด้วย
ใช่
ใช่ทุกคนก็มาดูคอนเสิร์ตนี้เยอะมากๆเหมือนกันก็ขอบคุณที่มาดูนะครับ
ใช่ ซึ่งตอนนี้ทุกคนอยู่ใกล้มากเลยอะเห็นสิวเม็ดนี้ใช่ไหมคะ
มันเป็นใกล้มากเลย
เอาจริงๆยังไม่เคยโชว์คอนเสิร์ตที่แบบว่า
อ่า
คนใกล้ขนาดนี้มาก่อนเลยอะ
จริงครับ
คือถ้าเราเต้นผิดแล้วเราตาเลิ่กลั่กเขาจะเห็นไหมอะ
เห็นเห็นอะไรล่ะ
เห็นไหม เห็นเนาะเห็นเนาะ
แต่เราไม่ผิดหรอก เราไม่ผิดหรอก ซึ่งวันนี้จริงๆเราเตรียมเพลงมากันแบบ เยอะมาก
เจ็ดสิบล้านเพลง
โอ้มันเยอะไปเนาะ
เยอะไปเหรอ
โอเค งั้นเราไปที่เพลงต่อไปกันเลยไหมคะ
พร้อมหรือยังครับ
โอเคครับทุกคนพร้อมยังครับ
ทุกคนพร้อมไหมคะ
โอเค
โอเค